Hi, welcome to Good Morning Teacher ต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เหมือนกัน แต่เราจะไม่รับโทรศัพท์แล้ว รอบนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการที่เราโทรหานะคะ มันจะมีด้วยกันอยู่ 2 ประเด็นนะคะหนึ่งเนี่ยประเด็นแรกคือเราโทรไปเพื่อที่จะขอสายใครสักคนหนึ่งนะคะ การพูดขอสายนะคะสามารถใช้ได้ทั้ง may หรือว่า can could ก็ได้ เช่น May I speak to แล้วก็ตามด้วยชื่อคน หรือเป็น Could I speak to ก็ได้นะคะ ตัวอย่างค่ะ May I speak to Mr. Davis please? ขอพูดกับเดวิดหน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบแรก แบบที่สองนะคะ ประเด็นที่ 2 คือการที่เราโทรมาเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ เหมือนบอกจุดประสงค์ของการโทรมาในครั้งนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น I would like to และก็ตามด้วย verb ซึ่งคำกริยาตรงเนี้ยจะเป็นการบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยเราโทรมาเพื่ออะไร เช่น I would like to speak to ฉันต้องการที่จะพูดสายกับ แล้วก็ต่อด้วยไปนะคะ หรือ I would like to make a reservation ต้องการที่จะจองค่ะ แล้วก็ค่อยบอกรายละเอียดไปว่าจะจองที่พักหรือว่า จองร้านอาหาร จองที่ประชุมนะคะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ I would like to inform ต้องการที่จะแจ้ง แจ้งว่ามีการเลื่อน แจ้งว่ามีการจะไปส่งของแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ I would like to inform แล้วก็ตามด้วยรายละเอียดว่าเรามา inform เรื่องอะไรนะคะ ก็ไปเลือกใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยโทรศัพท์ไปเนี่ย ถ้าจะขอสายใครสักคนหนึ่งก็จะเป็น May I speak to แต่ถ้าโทรไปแจ้ง โทรไปบอกจุดประสงค์เลยนะคะ ก็จะเป็น I would like to แล้วก็บอกจุดประสงค์ไปว่ามาทำอะไรในวันนี้นะคะ เป็น verb นั้นๆนะคะ ก็เอาไปใช้ดูค่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Bye, see you next time.